ครับ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มาพบกับ เฉลย PAT3 Simulation Test นะครับของพี่ๆทีมผู้เขียน Engine วิศวะเต็มสูบนะครับพบกับพี่พีเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้มาพบกันกับข้อ 10 นะครับเป็นข้อสุดท้ายของกลศาสตร์ใน ข้อที่เป็น เกี่ยวกับตัวเลือกแล้วนะฮะเลือกตัวเลือก เราลองมาดูกันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์เรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับถ้าเกิดถามว่าทำไมพี่ถึงรู้นะครับพี่อ่านเจอคำว่าความเร่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับแรงมาเกี่ยวข้องนะครับเราลองมาอ่านโจทย์ข้อนี้กันโจทย์ข้อนี้เนี่ยเป็นโจทย์เหมือน2กรณีนะครับตอนแรกเนี่ยมีบอลลูนอันนึงนะครับบอลลูนอันนี้เนี่ยกำลังเคลื่อนที่ลงนะครับเขาบอกว่าบอลลูนอันนี้น้ำหนัก W น้ำหนัก W ก็แปลว่า ตัว บอลลูนอันนี้เนี่ยมีมวลเท่ากับ W ส่วน G นะฮะน้ำหนักเป็น W แล้วก็เขาบอกว่า แน่นอนเนาะบอลลูนก็ต้องมีแรงยกตัวของอากาศนะครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยบอลลูนเนี่ยเคลื่อนที่กำลังเคลื่อนที่ลงนะครับ กำลังเคลื่อนที่ลง ด้วยความเร่ง A นะครับ โดยเขาบอกว่า A น้อยกว่า G A น้อยกว่า G มีนัยสำคัญอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่เราเว้นไว้ก่อนละกันโอเคเนาะเขาบอกว่าถ้าต้องการทำให้บอลลูนนี้ลอยขึ้นนะครับด้วยความเร่ง 2A แทนก็คือมีอีกกรณีหนึ่งอันนี้กรณีแรกนะครับอันนี้กรณีที่2กรณีที่2เนี่ยแน่นอน วัตถุก็มีมวลเหมือนเดิม W ส่วน G มีน้ำหนักเป็น W แรงก็เป็นแรงยกตัวขึ้นนะครับ <coughs> ขอโทษ คือตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าต้องทิ้งของออกจากบอลลูนใช่ไหมพี่สมมุติว่าให้น้ำหนักตอนหลังเป็น W dash ละกันโอเคไหมมวลก็จะเป็น W dash ส่วน G เขาบอกว่าตอนหลังเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าทิ้งของออกไปน้ำหนักเปลี่ยนกลายเป็น W dash แล้วปุ๊บเนี่ย ความเร่งของมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น 2A แล้วก็กลายเป็นทิศขึ้นเลยนะ โอเคเนาะบอลลูนจะลอยขึ้น โอเคปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากหาก็คือโจทย์อยากหา เราลองมาดูก่อนนะครับต้องทิ้งของออกจากบอลลูนเป็นน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือโจทย์อยากหา W ลบ W dash ถูกไหมก็คือน้ำหนักตอนหลังมันต้องน้อยกว่าเป็น W dash น้ำหนักตอนแรกเป็น W W ลบ W dash คือสิ่งที่โจทย์อยากหาก็คือสิ่งที่ทิ้งนั่นเอง โอเคเนาะ ดังนั้นเราลองมาเขียนสมการกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันของแต่ละกรณีกันนะครับแน่นอนเนาะมันมีแค่แรงก็ต้องใช้เรื่องนี้แหละเนาะ ตอนแรกวัตถุพยายามเคลื่อนที่ลงครับเพราะฉะนั้นแรงที่มีทิศลงก็จะเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็น W ลบ F มีค่าเท่ากับ M ก็คือ W ส่วน G ใช่ไหมคูณกับ A ก็คือ A เลย โอเคปะ อันนี้คือสมการแรก โอเคปะสมการที่2 sigma F เท่ากับ ma เหมือนกันครับ sigma F อันนี้วัตถุพยายามเคลื่อนที่ขึ้นใช่ไหม F ก็ ทิศขึ้นเป็นบวก ทิศลงเป็นลบ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น F ลบกับ W dash เท่ากับ W dash ส่วน G คูณกับ 2A โอเคปะ หลังจากนั้นสิ่งที่ มันไม่มีติดในโจทย์คือตัว F ใช่ไหมครับ ตัว F เนี่ยโจทย์ไม่ได้บอกมา เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ตัวแปรนี้มันหายไป ทำไงดีครับ มี 2 ตัวแปร มีตัวแปร F อยู่ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยง่ายๆเนาะ ก็เลยเอา1บวก2นำ1บวก2นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือซ้ายบวกซ้ายเนาะก็เป็น W ลบกับ W dash นะครับ จะมีค่าเท่ากับ W ส่วน G บวกกับ W dash ส่วน G คูณกับ 2 แล้วทั้งหมดคูณกับ A นะครับ เดี๋ยวน้องจะงงเลข2กับตัว A พี่นะครับ อันนี้เป็น2นะครับ โอเคเนาะ2แล้วก็คูณกับ A โอเคป่ะ <coughs> เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นครับ น้องก็ จัดรูปนิดนึงนะครับ จัดรูปนิดนึง ทีนี้เนี่ยโจทย์ติดตัว A ได้ แต่ เราจะต้อง พี่ว่าเราจัดรูปกับ W dash ให้อยู่ในรูป W ดีกว่า โอเคเนาะ จัดรูป W dash ให้อยู่ในรูป W เพราะฉะนั้นก็ รวมพจน์ที่มันเป็น W dash อยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้จริงๆพี่ไม่ต้องดึงตัวรวมก็ได้นะ พี่เดอๆนิดนึง พี่กระจายกลับไปใหม่ เป็น W A ส่วน G บวกกับ 2 A ส่วน G W dash โอเคปะ พี่เอา สองพจน์นี้มาอยู่ด้วยกัน โอเคปะเราก็จัดข้างสมการเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น W ลบกับ WA ส่วน G จะมีค่าเท่ากับ W dash นะครับ บวกกับ 2A ส่วน G W dash โอเคปะ เนี่ย จากสมการนี้พี่ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ เขียนให้เรียบร้อย ฝั่งซ้ายมือจัดรูปนิดนึง ก็จะกลายเป็น1ลบ a ส่วน g คูณกับW มีค่าเท่ากับ1บวก 2a ส่วน g คูณกับ w dash โอเคปะ คูณจัดรูปนิดนึงเป็น g ลบ a ส่วน g มีค่าเท่ากับคูณกับ w เท่ากับ g บวก 2a ส่วน g คูณกับ w dash เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า w dash มีค่าเท่ากับ ย้ายข้างสมการให้เรียบร้อยเนาะ ก็จะเหลือเป็น g ลบ a ส่วน g บวก 2a คูณกับ w dash นั่นเอง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องอยากหาเนาะก็คืออยากหา w ส่วน w dash เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จบแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์อยากหาก็คือ w ลบกับ w dash ก็คือ g ลบ a ส่วน g บวก a คูณกับ w เนาะ เราแทนค่า w ขอโทษที อันนี้เป็น w dash เนาะ W dash คือน้ำหนักตอนหลัง โอเคปะอันนี้แทนค่าคูณเลขให้เรียบร้อยนะครับ ก็ อันนี้เป็น 2a นะ พี่เขียนตกหล่นนิดนึง บวก 2a โอเคปะก็จะกลายเป็น g บวก 2a ลบ g ลบ a ส่วน g บวก 2a คูณกับ w อันนี้คือน้ำหนักที่ทิ้ง โอเคปะสิ่งที่ทิ้ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทิ้งน้องลองจัดรูปดูนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะได้ออกมา เป็นตรงกับข้อนี้ครับ ตรงกับตัวเลือกนี้เลย ตัวเลือกที่ 4 นะครับ 3a ส่วน 2a บวก g คูณกับ w นั่นเองนะครับ ตอบข้อ 4 นะครับ แล้วไว้พบกันข้อต่อไปครับ